ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าตอนเนี้ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะกลับมาดีขึ้นดังเดิมได้ไหม บางคนนะคะความสัมพันธ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่เหมือนเดิม เขาไม่แน่ใจจริงๆว่าจะกลับมาแก้ไขอะไรได้ไหมตอนนี้ แล้วถ้าทำแล้วมันจะเปลี่ยนให้ระหว่างเราสองคนเนี่ย เอ่อ มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันจะแย่ลง อีกนัยหนึ่งถ้าไม่ได้มีประเด็นเนาะ เขาแอบคิดเหมือนกันนะว่าช่วงเนี้ยคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม คุณดูเหมือนมีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่นะคะ เออ นะคะ You're the precious gift of my life เนาะ เอ่อ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นของขวัญนะคะที่ล้ำค่ามากๆในชีวิตเขา นี่ขนาดล้ำค่านะเนี่ย บางคนยังไม่รัก ไม่รักษาเลยเปล่า ถ้าประเภทที่แบบอยู่ๆก็แบบ เอ่อ ความสัมพันธ์อยู่ๆก็แบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า อะไรเงี้ย นี่ขนาดมีค่าเนาะ เออ เออ ช่วงนี้คุณแบบดูเลิศๆเชิดๆหยิ่งๆ ดูสวยขึ้น ดูสง่าขึ้น ดูดีขึ้น ดูหล่อขึ้น อะไรก็ตามแต่ แล้วเขารู้สึกว่าดูเหมือนการเข้าหาคุณอีกครั้งเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บางคนเขารู้สึกว่าคุณดูถือตัวด้วยซ้ำ แต่ก่อนคุณอาจจะอนุญาตให้เขาแบบเข้ามาหาแบบง่ายๆเนาะนะคะ อีกนัยหนึ่งอย่างที่บอกมันก็จะมีเคสที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะ เขารู้สึก เขารู้สึกภูมิใจนะในการที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะ อารมณ์แบบว่าการที่ได้มีคุณอยู่ข้างกายเนี่ยมันทำให้เขารู้สึก รู้สึก รู้สึกแบบมีความ proud ภาคภูมิใจแบบรู้สึกแบบ รู้สึกตัวเองเลอค่ามาก อาจจะเพราะว่าคุณเป็นคนที่วางตัวดีนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คู่ควรแบบที่เขารู้สึกว่า การที่มีได้คุณมาเนี่ยต้องรักษา เออ อันนี้ถ้าเป็นเคสที่ความสัมพันธ์มันโอเคอยู่เนาะนะคะ I now pay attention to all the signs. I trust they are guiding me home to you. ไม่ว่าจะอยู่สถานะไหน status ไหนก็ตามแต่ เหมือนมีคำว่าคิดถึง หรือเห็นอะไรก็อดที่จะนึกถึงคุณไม่ได้นะคะ ได้เห็นได้มองได้ยินหรือได้เจอหรือได้ฟังเพลงอะไรเงี้ยมันมีสัญญาณบางอย่างที่นะคะ ที่มันกระทบจิตกระทบใจให้เขาได้คิดถึงคุณเนาะ บางคนนะคะอาจจะถ้าห่างกันไปเหมือนอยากจะกลับมาสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง ก่อนที่คุณจะไปสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ใหม่กับใครนะคะเออ บางคนก็ไม่ได้มีประเด็นเนาะอาจจะอยากใช้เวลานะคะทำนู่นทำนี่ด้วยกันกับคุณหรือช่วงเวลาที่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันทำนู่นทำนี่ด้วยกันแต่แบบเขารู้สึกว่ามันมีความสุขมากมันเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง สดใสอีกครั้งนะคะ I don't know what to do อีหยังเนาะฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงดี อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ หนึ่ง ถ้ามีประเด็นกันอยู่ เขาไม่รู้ว่าจะเข้ามาหาคุณยังไงนะคะ เข้ามาตอนนี้จะโดนด่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือ สอง อันนี้อาจจะแบบว่าไอ้ในอนาคตอาจจะยังอยู่กันดีๆนะแต่แบบในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาทำเรื่องอะไรที่ผิดใจคุณน่ะเขาบางทีเขาก็กลัวว่าจะรับมือไม่ไม่ไหวแบบไม่ทันเหมือนกันหรือแบบควรจะง้อยังไงหรือจะทำยังไงดีบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่จัดการกับเรื่องเนี้ยได้เก่งมากนะแต่เขาก็คงจะพยายามอยู่นะนะคะอืมบางคนน่ะรู้สึกอยากจะเคลียร์กับคุณ อยากเปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้หรืออีกนัยหนึ่งบางคนที่มีประเด็นน่ะค่ะแล้วมันไม่ได้เคลียร์กันเนี่ยเหมือนอยากจะเคลียร์เขาได้จะปลดเปลื้องทั้งหมดทั้งมวลที่มีสิ่งที่ค้างในใจนะคะสองถ้าไม่ได้มีประเด็นก็คือเขารู้สึกว่ากับคุณเนี่ยเขาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องไม่ต้องฝืนต้อง fake ใดๆนะคะและสามบางคนแอบมีแบบอารมณ์แบบ อืมซนๆนิดๆน่ะแบบอยากจะสัมผัสเนื้อตัวคุณด้วยอะเออ <laughs> นะคะ I still remember the good times we share เขายังจำช่วงเวลาที่ดีกับคุณได้เสมอ หรือยังอยากจะมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณเนาะ Random สุ่มไม่รู้เรื่องของใครนะคะ หากอยากได้เรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ